ตำรวจกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ ตำรวจบอกว่า เมื่อกี้มีคนโทรเข้ามาใน สน. ครับ บอกว่ามีรถชนสวนกันแล้วชนกัน แล้วก็กระเด็นมาโดนรถอีกคันหนึ่ง เขาเลยบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นคันที่เพื่อนผมโดนหรือเปล่า พวกผมก็เลยบอกว่ารถสองคันนั้นตามกันมาทางทิศทางเดียวกัน ไม่ได้สวนกันอะไรเงี้ย เขาบอกงั้นอาจจะเป็นคนละคดี แต่ตอนนี้ตำรวจก็กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ครับ
Card has the case number on it. I have basically what it sounds like happened, like I was saying before, someone cut someone off and they swerved to try to miss and hit you, and then the car drove off, and so they were following the car.
ตอนนี้ตำรวจเดินมาบอกว่าจับอีกคันหนึ่งได้แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็ คันนั้นก็ทุกอย่างระบบมันจะเข้าไปอยู่ในระบบแล้วนะครับ ว่าคันนั้นมีอุบัติเหตุมาอะไรเงี้ยปุ๊บ ตำรวจบอกว่าเขาก็ให้ case number หรือตัวเลขของอุบัติเหตุหรือของอุบัติเหตุนะครับ ให้ทางนี้ไปเข้าไปในเว็บ แล้วก็สามารถโพสข้อมูลแล้วก็เจอประกันของฝั่งนั้นได้ครับ แล้วเดี๋ยวประกันฝั่งนั้นก็จะมา take care รถของเพื่อนผม ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไร ตำรวจก็คือทุกอย่างโทรถึงกันหมด ทุกอย่างอยู่ในระบบ เดี๋ยวประกันฝั่งนั้นเขาจะเข้ามา take care แล้วก็เดี๋ยวเอารถไปซ่อมได้ครับ แม่ They pretty fast, huh?
Yeah. Because the other guy called the police too.
Oh, okay. ก็เรียบร้อยครับ ฝั่งนั้นก็ report เรียบร้อย ทางเราก็ report เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นเคสเดียวกัน เพราะว่าฝั่งนี้เขาไม่ได้มีประกันด้วย เพราะว่าเขาจอดเฉยๆนะ เขาไม่ได้ขับแล้วนะครับ รถจอดเฉยๆ ประกันที่นี่ก็ไม่ต้องรอประกันนะครับ เรามีอะไรโทรหาตำรวจ report นะครับ ไม่ต้องมีประกันมาหาหรือมาดูอะไรนะครับ มี report จากตำรวจ หลังจากนั้นก็โทรหากันครับ เดี๋ยวประกันก็จะหาอู่ให้เราเอาไปซ่อมแค่นั้นเอง แล้วเขาก็จะจ่ายตังค์หรือให้เป็นเช็คมานะครับ แค่นี้ฮะ Bye.